แดดดีมากเลยนะคะ ดู park นะคะ คนมานอนเล่นกัน นอนอาบแดดกันเป็นแถวเลยนะจ๊ะ ขอบอก คนมานอนเล่นตามทันตากแดดเต็มเลยจ้าฝรั่ง วันนี้แดดเหมือนเมืองไทยเลยร้อน
Normalerweise nur in unseren Garten.
ถึงป่าผักแล้วนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าผักนะคะ ป่าผักคุณช่าย คนก็จะนั่งเล่นกันนะคะ เห็นไหมคะ สนาม park ใหญ่มาก คนก็จะเล่นกัน ว้าโอ้ยจักรยานจะล้ม ถึงป่าผักแล้วนะจ๊ะ ป่าผักของเราสวยมากเลย ออกเต็มเลยจ้า เราไปตรงโน้นดิ ไปไหม
ตรงไหนก็แล้วแต่พี่เลย
ไม่นู่นอ่ะ พอ
ขึ้นไปนู่นเหรอ
เออ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ เก็บได้หมดแหละ แต่ตรงโน้นไม่มีคนเดิน
ไปไปไปจูงไปตรงนู้นก็ได้ปะ
เอานี่ด้วยก็ได้ เดี๋ยวเราก็เอานี่พกมา สวยมากเลย
เนี่ยเหรอดงมัน
เห็นไหม
ใช่
พากันมาลุยป่า มาลุยสวนนะคะ
อุ้ยอุ้ยลูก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 
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ